Happy birthday.
อ้าว
ไม่แยกของอยู่มา
อ่า
มาแล้ว
เอา
พ่อขึ้นพ่อขึ้น
ภาพนะ
ขึ้นเร็ว
Happy birthday to you.
To you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
อธิษฐานก่อน
อธิษฐานก่อนอธิษฐานนานๆนะกูกินก่อน
นี่ชะโงกมาด้วยเลย
เป่าเบาๆนะ
เฮ้ยอธิษฐานหลับตาดิ
อธิษฐานสักเดือนหนึ่งอ่ะ
เออ
เทียนดับเลย ใครจะกล้ากินวะ ใครจะกล้ากินเนี่ย
เปิดไฟ
โอ้โหกลิ่นมา
กินกินเลยกูไม่กินคนเลยนะเนี่ย
ไปก่อนนะ
อ่ะไปก่อนบ๊ายบายกล้องด้วยแม่บ๊ายบายกล้องด้วยบ๊ายบายด้วย
ไปหาใครแม่
ก่อน
เค้ก บอกมันข้าวผัดเหรอ
เฮ้ยเย็นไหมเปีย
เฮ้ยไอ้โน้ใจเย็นลูกพี่ถวายปูก่อน
อร่อยไหมเนี่ย
โอ้ยนี่ก็ใจร้อนแถ
น้องคนดีอย่าเพิ่งจับลูกคนดีไม่เอา
ดึงเชอรี่พอกันเลย
อ่ะอยากกินใช่ไหมลูกอ่ะ
ต้องเชอรี่
ไปละดีแล้ว
กินเทียนมาก่อน
เฮ้ยหิมะ
โอ้ยมาเทียนมาหนูกินเอง
ก็ว่านะ
ไม่กินไม่
เดี๋ยวต้องถวายปูก่อน
จะกินเทียน
ตัดให้